สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาสร้างตัวนี้นะคะ เป็นจะสร้างเสื้อปกเชิ้ตนะคะไหล่เลยค่ะไหล่หล่นค่ะไหล่หล่นแล้วก็คือการต่อบ่าหลังด้วยค่ะ เราจะมาทำให้ดูนะคะ วิธีทำเราจะสร้างตั้งแต่ครั้งแรกให้ดูเลยค่ะ เราเข้า รังดุมนะคะ2 เซนครึ่ง เราตีเลยค่ะ เข้าริมกระดาษ10 เซน ยาวหน้า34นะคะ ก็ช่วงละ เราวัดไปเลยค่ะ34 เซน เราแบ่งครึ่งก็เป็น17เราตีเลยค่ะ พอเราได้แล้วนะคะ เราก็แบ่งครึ่งอีกครั้งเป็นเส้นบ่าหน้าค่ะ8 ครึ่ง17แบ่งครึ่งก็เป็น8 ครึ่งนะคะ8 เซนครึ่ง เราตีเลยค่ะ แล้วเรามาหาเส้นสะโพกเล็กสะโพกใหญ่ค่ะ20แบ่งครึ่ง10 เซนเป็นเส้นสะโพกเล็กนะคะ พอเราได้แล้วนะคะ กดเลยค่ะ เราขึ้น3 เซนครึ่ง คอเข้า6 เซนครึ่งค่ะ ขึ้น7 เซน ไหล่ค่ะ ได้17 เซนนะคะ คือเส้นนี้แล้วเราตีเลยค่ะ ช่วงอก เราบวกอยู่ในเกณฑ์การบวกตัวหลวมนะคะ เราบวก10 เซน ตัวนี้จะเป็น10 เซนเท่ากันหมดเลยค่ะ สะโพกด้วย เราจะมาดูอกกันเลยค่ะ เราบวกแล้วเราได้เท่านี้นะคะ สะโพกล่าง ตัวนี้เราเอาหน้าหลังเข้ากันค่ะ ตัวนี้เราทำเราจะไม่มีเกล็ดนะคะมันจะไม่มีเกล็ดไหล เรามาร์กตรงจุดไหล่นี้ไว้ก่อนค่ะ บ่าหน้า เราได้15ครึ่ง หาร2นะคะ ค่ะเราจะมาดูชิ้นหลังกันต่อชิ้นหลังเรา หารอบอกเหมือนกันค่ะ รอบอกเราบวก10ได้เส้นที่เราขีดเลยนะคะ ตัวนี้เราจะไม่มีเกล็ดไหลนะคะเราจะทำแบบเรียบๆเราจะดูเลยค่ะเราขึ้นจากจุดยาวหลังเราวัดยาวหลังมานี่เลยค่ะ เราขึ้นอยู่ในเกณฑ์ปัดได้เลยค่ะเราขึ้นประมาณ7เซน ถ้าเราไม่ได้วัดมาเราขึ้นได้เลยค่ะ7เซน เราขึ้น 2.1 เราจะมาดูค่ะบาหลัง เราได้16หาร2ได้16เราตีขึ้นเลยค่ะ เราปัดตรงจุดนี้ค่ะเราขึ้น7เซน ตรงจุดนี้นะคะเราจะขึ้นเลยค่ะ เราเอาตรงจุดนี้แบ่งครึ่งนะคะเราได้3ตรงจุดนี้เราจะขึ้นเลยค่ะอยู่ในเกณฑ์ประมาณ4เซน จากไหล่หลังนะคะขึ้น4เซนเลยค่ะ ให้ เพิ่มขึ้นจากชิ้นหน้า1เซน ตัวนี้เราไม่ต้องปรับไหล่เลยค่ะเราวัดมาแล้วเราขึ้นตรงจุดนี้ได้เลยค่ะ4เซน ตรงเส้นนะคะตรงเส้นจุดคอเราขึ้นไปเลยค่ะ4เซน พอเราได้แล้วนะคะเราก็จะตัดเลยค่ะ ชิ้นหน้าค่ะเราจะทำมาให้ชิ้นหน้าเนี่ยคือใส่ไม่ล้างเกินไปเราจะเอาเส้นนี้เลยค่ะเส้นคอได้เลยเราจะไม่ต้องหา ปรับไหล่ลงเลยนะคะเราเอาเส้นนี้ได้เลย เราเอาไหล่ต่อไหล่มาชนกันเลยค่ะ ติดสกอตเทปเลยค่ะ เราคอเข้าตัวนี้เป็นคอปกเชิ้ตนะคะ คอเข้าอยู่ในเกณฑ์ประมาณ1เซนค่ะ คอหลังจุด7 จุด7คอข้างเข้า1เซน คอลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณ1เซนค่ะเราวาดคอได้เลยค่ะคอหลังไปที่คอหลัง คอหน้าค่ะเราก็วาดเลยค่ะเราจะวาดออกแบบกลมๆลงมาเลยนะคะที่คอหน้า ตรงนี้ค่ะได้เลย เราได้คอหน้าแล้วนะคะเราจะมาดูช่วงบ่าหน้า ตรงจุดนี้ การทำไหล่หล่นเราจะหล่นอยู่ในเกณฑ์ประมาณ3เซน3เซนเรามาร์กไว้เลยค่ะจุดนี้3เซน ช่วงรักแร้เราก็บวก10เซนได้เลยค่ะ60เซนเราจะลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณจากจุดอกอยู่ในเกณฑ์ประมาณ3เซนค่ะ ช่วงบ่าหน้าตรงจุดบ่าหน้าเราหาร2ได้จุดนี้ เราจะเพิ่มอีกไปค่ะประมาณ3เซนคือตรงไหล่ตรงจุดนี้คือการทำคือบ่าหน้าคือไหล่หล่นค่ะเราตรงจุดนี้เราจะทำให้ไม่พอดีไหล่ไม่พอดีบ่านะคะเราจะวาดได้เลยค่ะ วาดโค้งวาดมาเลยค่ะ ถ้าปกเชิ้ตแบบนี้เราจะไม่โค้งมากนะคะการเข้า เราโค้งมานี่ข้างหน้านี่ได้เลยค่ะ ชิ้นหลังเหมือนกันค่ะ เราจะลงจากจุดอกเราบวก10เซนลง3เซนบาหลังเราก็ออกจากจุดบาหลัง3เซนเหมือนกันเลยค่ะตัวนี้จะเป็นไหล่หล่นนะคะ เราวาดมาเลยค่ะ การวาดรักแร้เราจะไม่โค้งมาก การทำรักแร้จะทำเป็นรักแร้แขนเชิ้ตนะคะค่ะเราได้แล้วเรียบร้อยแล้วเราจะมาดูการทำช่วงต่อไหล่นะคะการทำเชิ้ตตรงจุดนี้ตรงนี้คือจุดไหล่ใช่ไหมคะนี่จุดไหล่ การต่อเราจะต่อลงมา3เซนวัดจากจุดไหล่ลงมา3เซน คือการต่อของการทำไหล่หล่นนะคะ เนี่ยค่ะ3เซน จุดนี้เราจะตัดตรงจุดนี้นะคะ แล้วตรงจุดบ่าหลัง เนี่ยค่ะเราจะขึ้นจากจุดบ่าหลังอยู่ในเกณฑ์ประมาณ3เซนช่วงนี้คือจุดบ่าหลังนะคะตรงขึ้น3เซน3เซนคือรอยต่อบ่าหลัง เนี่ยค่ะคือรอยต่อ เราจะตัดตรงจุดนี้นะคะตัดตรงจุดนี้ได้เลยตัดตรงจุดนี้เป็นรอยต่อบ่าหลังแต่ถ้าเป็นรุ่นก่อนจะมีทวิตก็คือจับทวิตตรงข้างหลังค่ะตรงข้างหลังเนี่ยทวิตค่ะที่เราทำ เราจะมาดูการวาดเอวกันต่อเลยนะคะ ช่วงเอวตัวนี้เราจะไม่เอาเข้ามาก เราจะวาด1เซนค่ะเอาเอวเข้าช้อนๆ1เซนมาที่เส้นสะโพกความยาวที่เส้นสะโพกนะคะ เอวข้างตรงจุดนี้เราจะเว้าขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณ5เซนค่ะ5เซน การวาดโค้งเราแบ่งครึ่งเลยค่ะ ตรงจุดนี้ เราจะวาดโค้งเป็นเอวเว้าค่ะเราวาดตรงจุดนี้เลยนะคะวาดโค้งมาตรงเอวเว้าข้างหน้าเนี่ยค่ะ มาตรงมาช้อนมาข้างหน้านี่ลง1เซนนะคะตรงนี้ลง1เซนชิ้นหน้า เนี่ยค่ะเราได้แล้วเราจะมาดูชิ้นหลังกันต่อ ชิ้นหลังเอวเราก็เข้า1เซน เราวาดเลยค่ะวาดช้อนๆมาหน่อยหนึ่งช่วงสะโพกตีมาเลยค่ะ เอวเราขึ้น5เซนเหมือนกันค่ะตรงจุดนี้ช่วงชายล่างการวาดนะคะเราจะแบ่งครึ่งแล้วเราก็จะวาดนะคะวาดชายโค้งมา ช่วงตรงจุดนี้ข้างหลังเราจะลงอีกประมาณ1เซนค่ะจะทำให้ย้อยสวยเนี่ยค่ะการวาดโค้ง นี่เราได้แล้วนะคะคือชิ้นหลัง เราจะมาดูค่ะการวาดคอกันต่อ เป็นปกเชิ้ตนะคะตัวนี้ เราวัดรอบคอเลยค่ะ รอบคอเราได้23เซนค่ะเดี๋ยวเราก็จะมาสร้างคอกันนะคะการติดกระเป๋าเราจะลงจากจุดบ่าประมาณ3เซนนะคะเกณฑ์ค่ะ เราได้รู้ว่าการติดกระเป๋าแค่ตรงจุดไหนเนี่ยค่ะตรงจุดนี้ ช่วงกระเป๋าเราจะเข้าตรงจุดนี้ประมาณ2เซนครึ่ง ปากกระเป๋าเราใหญ่อยู่ในเกณฑ์ประมาณ11เซนครึ่งเราตีตรงได้เลยค่ะตรงกระเป๋าตรงจุดนี้ ข้างค่ะเราเอา10เซนข้างล่างเราแบ่งครึ่งกลางนะคะ อยู่ในเกณฑ์เราจะเพิ่มความแหลมตรงกลางค่ะ นี่ค่ะตรงข้าง10เซนตรงกลางนี่เราแบ่งครึ่งนะคะช่วงจุดนี้เราจะทำเป็นเนี้ยค่ะเป็นรูปนี้แหลมตรงนี้มาเลย ข้างนี้10เซนตรงนี้แบ่งครึ่ง ตรงนี้10เซนปากกระเป๋า 11.5 ค่ะ นี่เราได้แล้วนะคะคือเป็นปกเชิ้ตไหล่หล่นเอวเว้าตัวนี้จะไม่มีจีบนะคะเราจะติดกระดุมค่ะการวัดกระดุมลงมาเราจะลงอยู่ในเกณฑ์ประมาณจากจุดคอนะคะเจาะรังแรกอยู่ในเกณฑ์ประมาณ8เซนค่ะเราก็วัดเป็นเส้นเป็นรูปกระดุมได้เลยค่ะตรงกระดุมตรงจุดนี้5ลูกค่ะนี่เราได้แล้วคือชิ้นหน้าปกเชิ้ตเราจะมาดูการสร้างปกเชิ้ตกันต่อเลยค่ะ การสร้างปกเชิ้ตนะคะเราหากระดาษมา1ชิ้น เราตีตรงขึ้นเลยค่ะ แล้วตีเป็นแนวนอน เราจะหาเลยค่ะการหา รอบคอนะคะ23เราลบ1เท่ากับ22เพราะว่าเราจะต้องมีตีโค้งขึ้นค่ะจะต้องเราลบ1เซน ตรงจุดนี้นะคะ เราวัดเลยค่ะ เราแบ่ง3ช่วงนะคะได้7เซนจุด2ค่ะ ตรงจุดนี้เราแบ่ง3ช่วงนะคะ แบ่งเป็น3ช่วงเดี๋ยวเราจะตีปกเลยค่ะตรงปกนี้เราขึ้นอยู่ในเกณฑ์ประมาณ1เซน1เซน เราวาดที่ค่ะโค้งจากปกแรกมาตรงที่เส้นเนี่ยค่ะตรงจุดนี้ โค้งค่ะโค้งมาเลยตีแอนมา ช่วงจุดหลัง ปกใหญ่3เซนเราตีตลอดแนวเลยค่ะ3เซน ค่ะเราได้แล้วเราจะเข้าตรงนี้คือปกยื่นออกมาเข้า2เซนครึ่ง 2.5 แล้วเราตีตรงเลยค่ะ ช่วงจุดนี้นะคะ เราขึ้น1เซน เราจะวาดเป็นปกบนค่ะตีโค้งลงมาตรงจุดข้างหน้านี่เลยค่ะ ปกใหญ่ตรงนี้ 4-5 เซนเราเอา4เซนนะคะ 4-5 เซน ชิ้นหน้า เราใหญ่อยู่ในเกณฑ์ประมาณ6เซนค่ะ 6-7 เซน เราตีเลยค่ะเราตีโค้งๆมาที่จุดชิ้นหน้านี่เลย การยื่นชิ้นหน้าตรงจุดนี้เราจะยื่นอยู่ในเกณฑ์ประมาณ1เซนถึงเซนครึ่งก็ได้ค่ะ1เซนถึงเซนครึ่งได้นะคะถ้าเราชอบแหลมก็เซนครึ่งเราตีปกบนเลยค่ะช่วงปกหน้าตรงนี้เราเข้า2เซนครึ่งตรงนี้ เราจะทำเป็น บนปกคอเหลี่ยมก็ได้นะคะตรงนี้ตรงเราจะเข้าตรงนี้ครึ่งเซนค่ะถ้าเป็นเหลี่ยม ตรงนี้ครึ่งเซนจะทำให้ออกมาเหลี่ยมสวยแต่ถ้าเราไม่เอาเป็นคอเหลี่ยม นี่เลยค่ะเราวาดโค้งได้เลยค่ะเป็นมนๆนี่ได้เลยมาเป็นคอปกเชิ้ตนี่ได้เลยค่ะนี่ก็เสร็จแล้วนะคะคือการสร้างปกเชิ้ตเราก็จะมาวัดเลยค่ะฐานล่างที่ได้ให้ได้23เซนนะคะค่ะโทษทีค่ะได้22เซนแล้วเราวัดได้เลยค่ะตรงจุดนี้ค่ะ พอเราการวาดนะคะถ้าจะขาดจะเกินเราเพิ่มตรงจุดนี้ได้ค่ะตรงจุดหลังเนี่ยถ้าขาดครึ่งเซนเราก็เพิ่มไปอีกครึ่งเซนได้เราวาดตีตรงได้เลยค่ะตรงจุดนี้เพิ่มได้ ค่ะนี่คือการทำเสร็จแล้วนะคะการสร้างปกเชิ้ตค่ะ นี่ค่ะปกเชิ้ตที่เราได้ นี่คือ ปก การสร้างคอปกเชิ้ตไหล่หล่น เป็นแบบธรรมดาค่ะแบบธรรมดาเอวเว้า ค่ะติดตามตัวต่อไปได้เลยนะคะถ้าชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ